สมบูรณ์ หาที่นอนได้ตลอด มินนี่มานั่งเฝ้า อีกตัว เฮ้ยแม่ส้ม แม่ส้ม <laughs> เฮ้ยไปแล้ว
วันนี้นะคะเราก็ทำที่กั้นแมวนะคะ ไม่ให้แมวออกไปข้างนอกค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณเอกสิทธิ์มากนะคะ นี่เลยที่ส่งผ้าใบกันสาดมาให้เรา มันเป็นผ้าแสลม แล้วก็ก่อนหน้านั้นคุณเอกสิทธิ์ก็ส่งอันนี้นะคะ
ตะข่ายพลาสติก
ตาข่ายพลาสติกเอาไว้ให้แมวไม่ให้ออกไปข้างนอก <laughs> วันนี้เราก็ได้เลิกทำสักที
ตอน
มีผู้ช่วยของเราด้วยค่ะ
อะไร ผู้ช่วย
อย่าดึงด
ฮา ฮาชิวิ่งไกลกว่าเพื่อน
ี
ฮารุวิ่งไกลกว่าเพื่อนฮารุ
เอามือมาทำไมฮะ เอามือออก อุ้ย
ฮาชิ
คุณฮาชิ
โอ้ ฮาชิ
คุณมาทำอะไร
ช่วย มีฮาชิจะช่วย
เล็บมันจะโดน <laughs> คุณฮาชิ โอ้ยคุณไม่ต้องช่วยหรอก
สมบูรณ์ไปถึงโอ่งแล้วสมบูรณ์
ยิ่งช่วยมันยิ่งจะไม่เสร็จนะเนี่ยฮาชิ อ่ะ ช่วยหรอกโอ้ย
หืม โอ้
เอ้ยโดดใส่พี่เลย
โอ้ เฮ้ย นี่ฮาชิ
อย่าให้รู้
โอ้โห
คุณฮาชิ
ยังไม่ได้ยังทำไม่เสร็จเลยจะพังแล้ว
จะขึ้นมาทำไม อ่ะเอา
โอ้โหกัดดิ นี่ครับ ส่วนมากก็ป้องกันหมานะครับเข้ามา วันนี้ไม่ได้เข้าแล้ว <laughs> ว่าทำเสร็จแล้วแล้วก็ป้องกันไก่ด้วยนะครับ ไก่เข้ามา
วันนี้เราไม่ให้เข้าแล้วนะ
อีกตัวงงเลยให้จะเข้ายังไงดี
วันนี้ไม่ให้เข้าแล้วนะสาปา
เฮ้ย
ไม่ให้เข้าไม่ต้องมางง
ไก่
นี่
เออ
มาอีกแล้ว
งงแล้วอ่ะตัวนี้ก็ว่าจะเข้ายังไงดี
อืม
<laughs> วันนี้วันนี้วันนี้งดเยี่ยม กุ๊กกู
ปิดประตู
ปิดประตูแล้ว
ไม่ให้เข้ามา ใส่เจียด้วยนะ
เสียใจ
เจ้าไก่น้อย
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับรั้ว นี่ เข้าไว้กันไกลเข้ามานะครับ หมดสิทธิ์แล้ว เดี๋ยวคลิปนี้เราก็ลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป